สาวลาวถึงกับน้ำตาคลอเมื่อเห็นภาพรถเก่าๆ เมื่อปี พ.ศ. 2508 ถึง 2511 สະບາຍດີ ກາບສະຫວັດດີ FC ທີ່ຮັກທຸກໆທ່ານ ຍິນດີຕ້ອນຮັບທຸກທ່ານເຂົ້າສູ່ຊ່ອງທອງສີສາວລາວ. ສຳລັບມື້ນີ້ກໍມາພົບມາພໍ້ກັບສາວສີອີກເຊັ່ນເກົ່າເຊັ່ນເຄີຍແລ້ວເນາະ. ມາພົບກັນໃນມື້ນີ້ ສາວສີກໍມີເລື່ອງລາວດີໆ ແລະກໍຂ່າວໆດີໆ ມາຝາກມາຕ້ອນໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ແລະກໍພີ່ໆ FC ທຸກໆທ່ານໄດ້ເບິ່ງໄດ້ຊົມກັນອີກແລ້ວເນາະ. ສຳລັບຄລິບໃນມື້ນີ້ ສາວສີກໍມີພາບບັນຍາກາດເກົ່າໆ ກໍຄືແຕ່ເມື່ອປີ ພ.ສ. 2508 ເຖິງປີ ພ.ສ. 2511 ມາໃຫ້ທຸກຄົນໄດ້ເບິ່ງໄດ້ຊົມກັນເນາະ. ກໍຄືວ່າເມື່ອຫຼາຍໆມື້ທີ່ຜ່ານມາ ກໍໄດ້ມີ FC ຈາກຝັ່ງໄທເພິ່ນສົ່ງຄລິບນີ້ມາໃຫ້ສາວສີເບິ່ງເນາະ. ພໍດີວ່າສາວສີໄດ້ເຫັນແລ້ວ ສາວສີກໍເລີຍຄິດວ່າຢາກເອົາມາເຜີຍແຜ່ໃຫ້ທຸກຄົນໄດ້ເບິ່ງໄດ້ຊົມໄປນຳກັນ ເພາະວ່າລົດແບບນີ້ເນາະ ໃນປັດຈຸບັນນີ້ກໍບໍ່ມີແລ້ວ ແລະ ເຮົາກໍຫາເບິ່ງໄດ້ຍາກທີ່ສຸດ. ເຊິ່ງຫຼາຍໆຄົນທີ່ເຄີຍຂີ່ ຫຼືວ່າເຄີຍໄດ້ໃຊ້ບໍລິການ ກໍອາດຈະຄິດຮອດພາບເກົ່າໆກັນນັ້ນເອງ. ເພາະສະນັ້ນເນາະ ໃນມື້ນີ້ສາວສີກໍເລີຍຖືເອົາໂອກາດນີ້ນຳຄລິບວິດີໂອນັ້ນມາເຜີຍແຜ່ໃຫ້ທຸກຄົນໄດ້ເບິ່ງໄດ້ຊົມໄປນຳກັນ. ແຕ່ກ່ອນທີ່ຈະໄປຮັບຊົມຄລິບວິດີໂອນັ້ນ ສາວສີກໍຕ້ອງຂໍອະນຸຍາດຄລິບຈາກຕົ້ນສະບັບເພິ່ນກ່ອນ ແລະກໍຕ້ອງຂໍອະນຸຍາດຄລິບຈາກເຈົ້າຂອງຄລິບເພິ່ນກ່ອນ ເພື່ອວ່າສາວສີຈະໄດ້ນຳເອົາຄລິບນັ້ນມານຳສະເໜີ ແລ້ວກໍຣີແອັກຊັນໃຫ້ທຸກຄົນທີ່ວ່າມາຮັບຊົມຄລິບຜ່ານທາງຊ່ອງຂອງສາວສີນີ້ໄດ້ເບິ່ງໄດ້ຊົມໄປນຳກັນ. ແຕ່ຖ້າຫາກວ່າມີຂໍ້ຜິດພາດປະການໃດ ສາວສີກໍກາບຂໍໂທດຂໍອະໄພທຸກທ່ານມາ ນະ ທີ່ນີ້ດ້ວຍ. ເອົາລະເນາະທຸກຄົນ ເພື່ອບໍ່ເປັນການເສຍເວລາ ດຽວເຮົາໄປຮັບຊົມຄລິບວິດີໂອນັ້ນໄປພ້ອມໆກັນເລີຍ.
สวัสดีครับ บัญญัติ คำประภา เสนอ ภาพเก่ารถโดยสารที่ถนนมิตรภาพ ระหว่างปีพุทธศักราช 2508 ถึง 2511 เชิญย้อนอดีตรับชมไปด้วยกันครับ ภาพที่ 1 รถบรรทุกน้ำมันกำลังวิ่งขึ้นเนินเขาที่ถนนมิตรภาพ ช่วงนครราชสีมาไปพระนคร หรือกรุงเทพมหานคร ถนนมิตรภาพแยกจากถนนพหลโยธินที่จังหวัดสระบุรี ผ่านดงพญาเย็น หรือชื่อเดิมคือดงพญาไฟ ถึงโคราช ซึ่งถนนเส้นนี้เปิดเดินรถอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2500 ภาพเมื่อปีพุทธศักราช 2508 ภาพที่ 2 บรรยากาศรถบัสโดยสารวิ่งบนถนนมิตรภาพช่วงโค้งเขาจันทร์อำเภอมวกเหล็กสระบุรีโค้งเขาจันทร์ถ้ามาจากโคราชจะเป็นทางลงเนินเขาแต่ถ้ามาจากสระบุรีเป็นทางขึ้นเขารถมักเกิดอุบัติเหตุช่วงโค้งเขาจันทร์โค้งกลางมอโดยเฉพาะในช่วงฝนตกถนนลื่นรถมักเบรกไม่อยู่ซึ่งผู้ขับรถต้องคอยระมัดระวังไม่ประมาทในอดีตมีเรื่องเล่าขานเรื่องผีดุที่โค้งเขาจันทร์ด้วยภาพที่ถนนโค้งเขาจันทร์อำเภอมวกเหล็กสระบุรีเมื่อปีพุทธศักราช 2511 ภาพที่ 3 บรรยากาศที่คุ้นเคยในอดีตรถบัสโดยสารสีส้มป้ายด้านบนเขียนว่ากรุงเทพขณะกำลังจอดรับส่งผู้โดยสารที่นครราชสีมามีพ่อค้าแม่ค้าทั้งเด็กและผู้ใหญ่ต่างครูกันเข้ามาทางหน้าต่างทั้งสองข้างเพื่อร้องขายสินค้าให้ผู้โดยสารยกสินค้าขึ้นร้องขายทั้งที่จัดไว้ในถาดถุงบางคนก็ขึ้นไปขายบนรถซึ่งคนขับและแอดรถก็ไม่ได้ว่าอะไรที่ถนนมิตรภาพช่วงจังหวัดนครราชสีมาเมื่อปีพุทธศักราช 2511 ภาพที่ 4 บรรยากาศรถโดยสารวิ่งลงเนินเขาระหว่างเส้นทางขอนแก่นไปอุดรธานีเส้นทางนี้สร้างต่อจากช่วงนครราชสีมาไปถึงหนองคายเมื่อปีพุทธศักราช 2504 ระยะทาง 360 กิโลเมตรถนนสายนี้รัฐบาลไทยได้รับความช่วยเหลือจากองค์การบริหารวิเทศกิจแห่งสหรัฐอเมริกาพร้อมทั้งได้จ้างผู้เชี่ยวชาญชาวอเมริกันมาช่วยให้คำแนะนำด้วยส่วนการออกแบบและก่อสร้างอยู่ภายใต้การควบคุมของกรมทางหลวงไทยเปิดใช้เมื่อวันที่ 28 มกราคม พุทธศักราช 2508 ภาพเมื่อปีพุทธศักราช 2511 ภาพที่ 5 บรรยากาศถนนโล่งๆในอดีตที่ถนนมิตรภาพช่วงจังหวัดขอนแก่นมีรถโดยสารแบบคอกหมูวิ่งมาตามถนนโดยมีผู้โดยสารหลายคนรอขึ้นรถอยู่ริมถนนและมีคนปอหลายคนบางคนนั่งอยู่บนคนปอรอรถเพื่อนำขึ้นรถโดยสารไปขายที่ถนนมิตรภาพพื้นที่จังหวัดขอนแก่นเมื่อปีพุทธศักราช 2511 ภาพที่ 6 ถนนมิตรภาพ ที่ตำบลปากช่อง อำเภอปากช่อง นครราชสีมา ถนนโล่ง รถวิ่งสะดวก เสาไฟฟ้ายังเป็นเสาไม้ มองเห็นเขาอยู่ด้านหลัง ปัจจุบันบรรยากาศแบบนี้หาดูยาก ปัจจุบันรถจะเยอะ รถจะติด โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเทศกาล บริเวณมอบันไดม้า ตำบลปากช่อง มีรถวิ่งสะสมหนาแน่น เคลื่อนตัวได้ช้า เป็นระยะทางกว่า 6 กิโลเมตร ภาพที่ถนนมิตรภาพ ตำบลปากช่อง อำเภอปากช่อง นครราชสีมา เมื่อปีพุทธศักราช 2511 ขอบคุณที่ติดตามและรับชม โปรดติดตามตอนต่อไป สวัสดีครับ
ອຸ້ຍ ທຸກຄົນເປັນແນວໃດ ຫຼັງຈາກທີ່ວ່າໄດ້ຮັບຊົມຄລິບກັນຜ່ານໄປແລ້ວ ຄິດຮອດອະດີດກັນຫຼືບໍ່? ທຸกคนเชื่อบ่ว่าอยู่ประเทศลาวเนาะ ก็คือเมื่อปี 2003 หา 2004 เนาะ ยังมีรถแบบนี้อยู่เนาะ สาวสียังเคยได้ขี่ แต่ว่าสมัยนั้นสาวสียังน้อยอยู่เนาะ จำความได้พอลางๆ ถือว่าเป็นภาพความทรงจำที่ว่าดีในตอนนั้นเลยเนาะ เพราะว่าเป็นการขึ้นรถครั้งแรกของสาวสีแน่ ไปกับพ่อกับแม่ เดินทางพากันกลับบ้าน เมือยามบ้านเก่าเนาะ โอ้ย ภาพตอนนั้นคืออบอุ่นแฮงเนาะ และทุกคนเด้ หลังจากที่ว่าได้ຮັບຊົມຄລິບໄປແລ້ວ มีภาพความทรงจำตัวใดบ่ที่ว่าอยากแชร์ให้ทุกคนได้เบิ่งได้ชม ได้ຮັບຮູ້ໄປນຳກັນเนาะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยเนาะ เดี๋ยวสาวสีจะไปอ่านแล้วก็ไปเบิ่งนำเนาะ เอาละเนาะทุกคน และนี่เนาะก็เป็นคลิปวิดีโอที่ว่าสาวสีเอามาฝากมาต้อนกันในมื้อนี้ ถ้าหากว่าแม่นไผที่ว่ามักคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวสีแหน่เด้อ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆๆ เพื่อแจ้งเตือน เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องของพวกเราไปนำเนาะ สำหรับคลิปนี้สาวสีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้ ไว้พบกันในคลิปต่อไป ไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย.